ที่เอ่อรวมศิลปินทั้งค่ายไปเลยครับผมยกเซตไปใหญ่เลยครับ
เป็นไงบ้างกับการที่แบบรวมไปทำที่ญี่ปุ่นในครั้งทั้งค่ายเลย
ครับจริงๆก็เป็นคอนเสิร์ตที่ถือว่าใหญ่พอสมควรเพราะว่า hall ใหญ่มากๆครับผมเป็น hall ที่แบบมีสามชั้นแล้วก็เป็นคอนเสิร์ตสามวันแล้วก็ศิลปินแต่ละวันไม่เหมือนกันด้วยครับผมแล้วก็แบบเหมือนทุกคนแบบร้องกันคนละห้าเพลงก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ใหญ่อยู่
สาม
แฟนคลับญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างฮะ
ครับแฟนคลับญี่ปุ่นน่ารักมากเลยครับทุกทุกคนแบบเรียบร้อยกันมาก
เออ
คือขนาดจะกรี๊ดเขาก็ยังแบบรู้สึกว่าแบบเขินที่จะกรี๊ดเลยครับผม
เออปรบมือเหรอเขาเป็นแนวแบบตบมือ
เขาเขาอารมณ์แบบสมมติว่าถ้าเราโชว์เสร็จอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่กรี๊ดกันเขาจะอารมณ์แบบอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับผม
มันทำให้เรา
มันทำมันทำมันมันทำ
มากกว่า
entertain ยากไหม
เออมันเออมันทำให้เราต้องปฏิบัติตัวไงที่รู้สึกว่า
อะไรนะครับ
เออ
คือ
ก็เขินไหม
ด้วยความที่เราไปญี่ปุ่นค่อนข้างบ่อยครับผมพวกคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็เหมือนแบบด้วยความที่เป็น
อ่า
GMMTV เนาะแบบเด็กเราก็ไม่ค่อยธรรมดาเท่าไหร่ก็เหมือนละลายพฤติกรรมแฟนคลับทุกคนแล้ว
อืม เออ เออ
เหมือนครั้งที่แล้วแบบเหมือนเขายังไม่กล้าที่จะแบบกรี๊ดกันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ครั้งนี้ก็เหมือนทุกคนเริ่มที่จะกรี๊ดกันแล้วครับผม
เออ
ใช่
น่ารัก
เพื่อนๆในกลุ่ม
ครับ
GMMTV เป็นไงบ้างกับการกับงานครั้งนี้
ครับก็จริงๆคือทริปนี้เป็นทริปที่แปลกมากๆที่ว่าคือพวกเราเหมือนแบบทุกคนจะแยกคู่กันไปหมดเลยครับผมก็คือแบบผมก็จะไปอยู่อีกคนนึงอย่างเช่นแบบพี่กันก็อาจจะไม่อยู่กับพี่ออฟจุงก็อาจจะไม่อยู่กับดังพี่บุ๊กอาจจะไม่อยู่กับพี่ฟอสอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แบบแยกวันกันเพราะว่าโชว์แต่ละวันก็ไม่เหมือนกันครับ
เออ อ่าฮะ
โชว์วันแรกก็จะเป็นแบบร้องทุกคนเลยวันที่สองก็จะเป็นสายแบบเหมือนแบบพูด
อ่ะ อ่
อ่า
สาย entertain อะไรแบบ
าทอล์กโชว์
อารมณ์ทอล์กโชว์แล้ววันที่สามก็จะเป็นสายเต้นครับผม
เออ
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 ซึ่งผมก็อยู่
ใน part ไหน
อีก part ไหน
part สามวันที่สามอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เต้นเลย
ครับผม
จริง
เหรอโชว์
ใช่ใช่
อย่างอย่างนี้เราแบ่ง
stage
ใช่ใช่
กันยังไงเราแบ่งกันยังไงอ่ะความวุ่นวายต้องแบ่ง
อะไรนะครับ
part กันขนาดนั้น
จริงคือผมรู้สึกว่าทีมงานเราเก่งมากเลยนะที่มองเห็นตรงนี้ที่ว่าเออคือคนหนึงไปวันแรกคนหนึ่งวันวันสองคนหนึ่งวันสามก็คือวันวันที่สามผมก็จะมีแบบมีผม
เออ เออ
มีมีปอนมีพี่กันครับผมแล้วก็มีพี่บุ๊กแล้วสุดท้ายคือพี่มิกซิลครับ
อ่า อ่า อ่า
ใช่คืออยากจะบอกว่าทุกคนนี้คือสายเต้นกันหมดเลยแบบอาจจะเต้นไม่เหมือนกันเต้นหลากหลายสไตล์แต่ก็ถือว่าแบบ
เออ
unique ครับผมใช่
เราซ้อมกันเยอะไหมกว่าจะเออได้ให้ได้ขนาดเนี้ย
เออ
จริงด้วยความที่ตารางของแต่ละคนก็แบบเหมือนแบบทุกคนแบบทำงานกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับผมอาจจะแบบแบ่งกันซ้อมอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ก็ถือว่าพอพอมีเวลาพอมีเวลาอยู่บ้างครับใช่สำหรับจริงๆสำหรับโชว์ห้าเพลงจริงๆแบบซ้อมประมาณอาทิตย์หนึ่งก็
อืม
ถือว่าก็ถือว่าน้อยแล้วครับ
จูงได้เที่ยวบ้างไหมลูกไปไปรอบเออ
เพราะวันเนี่ยเพราะ
เพราะว่าทุกคนก็คือเหมือนว่าคลิปโชว์ก็คือบังหน้าแต่
ครับ
เออ
จริงๆก็คือไปช้อปปิ้งกันแล้วก็
เห็นเหมือนแบบเดิน
เออใช่กำลัง
ไปเที่ยว
เล่นเที่ยวกันเยอะเหมือนกันนะ
จะถาม เมื่อเออ
ครับจริงๆก็ผมไปครับจริงๆผมได้อัด vlog มาให้แฟนๆด้วย
นี่นี่
อ๋อ
ใช่คือแบบเหมือนตอนนั้นแบบขยันมากไม่รู้อะไรไม่รู้อะไรแบบมากระตุ้นก็คือแบบถ่าย
แหละ เออ
vlog แบบตลอดทางแบบ
แล้วลงลงช่องไหนลูก
ลงไปแล้วครับลงไปใน Twitter ครับ
ทวิตเตอร์อ๋อ
ใช่ใครที่อยากดู vlog ก็สามารถเข้าไปดูใน Twitter ได้
ไม่ทำลงยูทูบยูทูบอะไรเหมือนคนอื่นเขา
เอ่อ เอ่อ ยูทูบยะ ยังทำไม่ได้ครับผม ใช่ ก็ยังแบบยังให้แบบค่ายทำให้อยู่
อ๋อ ใครถาม
อ่า
ใช่แล้วครับผม
อ๋อ
งั้นพี่ถามใน part ช้อปปิ้งบัตรเครดิตในมือเราสั่นมาเพราะแต่ละคนเขาก็
อืม
ใช่ครับ
สั่นรูดกันแบบว่า
วงเงินเต็มไหมเอางี้
ครับ จริง ๆ แล้วคนอื่นอาจจะแบบช็อปปิงกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่าพี่เตอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่างงงรูดไป
จริง ๆแล้วผมเนี่ยก็อยากจะช็อปปิงเหมือนกันครับแต่แค่เหมือนแบบด้วยความที่ไปญี่ปุ่นแล้ว
เออ
คือหลงทาง
ฮะ
เสียเวลากับการหลง
คือ
เป็นผู้ประสบภัยเหรอ
ทางเหรอ
หลงทางครับ แล้วก็เหมือน แต่ต่างคนต่างไม่มีเงินสดด้วยต้องแบบหาเวลาไปแลกตังค์ที่แบบไปแบบซุป
อ๋อ
ซุปเปอร์มาร์เกต อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออเออ
แล้วก็คือออกจากโรงแรมเที่ยง กว่าจะถึง Shibuya ก็ประมาณ สี่โมงครึ่ง แล้วครับ
โห
อ่า
ก็คือเดินทางอีกทีก็
ทำไม
สี่ชั่วโมงนี่ใช้
คือสี่
ทำไมไกลขนาดนั้นนะ
เวลาเดินทาง
อันนี้เราเดินหรือเรานั่งใต้ดิน
ลหลงครับ
อ๋อหลง
หลง
คือเกินสถานีไป แล้วก็ต้องกลับมาสถานีเพื่อต่ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อย้อนไปย้อนมา
เหมือนฟ
เออ
เหมือนฝรั่งมาไทยอะไปลงลงสยามไม่ถูก
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่าอ่าก็อ้อมไปอ้อมมากว่าจะถึง
ใช่ครับ
อันนี้เราไปผู้ประสบภัยกับใครไปกับใครที่หลงหลงเนี่ย
เอ่อ ไปกับพี่กันครับ พี่กัน พี่บุ๊ค น้องโฟร์ท แล้วก็เจมีไนน์ครับใช่
อ่า
ในในทริปนี้มันมีผู้นำไหมลูกอย่างเช่นแบบเฮ้ยเดี๋ยวผมนำเองเป็นไกด์เป็นอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าไม่มีใครน่าจะเป็นผู้นำได้
หรือว่างงกันทุกคนเลย
คืองงกันทุกคนเลย
อ่า
อ่า
คือ
สบายใจ
คนที่ดูจะพึ่งพาได้ที่สุดก็น่าจะมีพี่บุ๊คครับ
อ่า
แล้วก็พูดได้แล้วก็เป็น มีผมครับ มีพี่บุ๊คกับผม
เออ
ก็คือเป็นคนเปิด map ดูตลอดเวลา อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ
ก็คือก็ไม่ได้เก่งมาก
อ่า
ผลลัพธ์ก็ออกมาอย่างที่เห็น ก็คือ ถึง Shibuya สี่โมงครึ่ง
หมายถึงหมายถึงพี่บุ๊กนี่คือด้วย
ครับ
พี่บุ๊กนี่คือเป็นหนึ่งในคนนำ
ใช่ พี่บุ๊คก็ถือเป็นคนนำครับผม
แต่เขาไม่ลืมโทรศัพท์ไว้ที่โตเกียวอ่ะ
เอ่อ ก็ผมว่าก็คงมีผิดพลาดกันบ้าง แต่คือคือวันนั้นน่ะผมอะ
เออเออ
คือผมออกก่อนจากโรงแรม แล้วแบบผมอะ
เออ
เฮ้ย พี่บุ๊คผมไปแล้วนะ ผมไปแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย ผมก็นึกว่าพี่เขาจะตื่นแล้ว
เออ
เออ
แต่แบบผมแบบ เหมือนสั่น สั่นไม่แรงพอมั้งพี่เขาไม่ตื่น
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ
เขาก็เลยเหมือนแบบตื่นสายประมาณ
เออ
สิบห้า นาที แล้วเขาแบบ เฮ้ย กระวนกระวาย อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย น้องจุงออกจากห้องแล้วเหรอ
เออ
เฮ้ย ตายแล้วทำไงดี อะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นระหว่างนั้นตอนผมกำลังขับรถไปสนามบินอยู่
อืม
มีพี่ถา มีแบบพวกพี่เตนั่งฟังอยู่ แล้วแบบผมเปิด speakerphone ก่อนใช่ไหม
เออ
เนี่ยพี่ถาฟังอยู่นะพี่บุ๊ค
เออ
ชิบหายแล้ว อ่า ก็คือแบบ ก็คือแบบตลกมากจริงอยากถ่ายมาก
แต่
มาลงใน vlog มาก แต่ก็คือนั่นแหละครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับ
เออ
ใช่
เออ
แต่ทริปนี้แบบว่าไปทำงานด้วยเหมือนได้ไปพักผ่อนกันด้วยเลยนะเหมือนเฮฮามาเฮฮากัน
รีบไป
ด้วยความที่เป็นวันที่สามอะครับ ก็เหมือนแบบไม่ได้แบบพักผ่อนกันขนาดนั้น อาจจะแบบทำงานตอนเช้า แล้วก็แบบไปเที่ยวครึ่งวัน อะไรอย่างเงี้ยครับผม ซึ่งครึ่งวันของพวกเราก็คือมันก็จะหมดกับการหลงทางครับ ใช่
ซึ่งเราจะได้เห็นภาพที่โชว์กันบ้างไหมเพราะว่าในภาพแต่ละคนก็คือเหมือนไปเที่ยวเป็นกลุ่มหมู่คณะ
เออใช่ภาพที่เห็นเนี่ยเออเหมือนเหมือนไปเที่ยวกันเลยเหมือนไม่มีภาพในงานเลย
ไปเที่ยว ก็ ก็มี ก็จริงก็มีครับ จริงก็ลง Social กันค่อนข้างเยอะเลยถ้าใครอยากเห็นก็สามารถไปดูได้ใน Twitter ใน
เออ ไปดูในแท็ก แฮชแท็กต่างๆเนาะ
ใช่ ใน Twitter แบบ account ส่วนตัวหรือว่าใน ไอ จี ก็ได้ครับ ผมว่าน้องๆก็ลง น่าจะลงรูปกันเยอะอยู่ครับ
เออแต่ก็เป็นรูปเที่ยว
เออ
ใช่ใช่
ค่ะ
ที่
รูปเที่ยว ใช่
ดังไปด้วยใช่ไหมทริปเนี้ย
ใช่
คุณดังเข้าไปด้วยใช่ไหมทริปเนี้ยคุณดังเขาเป็นไงบ้างทริปนี้
อะไรนะครับ ดังเหรอครับ
เออเขาเป็นไงบ้างทริปเนี้ย
คือเอาจริงไหมนะ คือไปด้วยกันจริงๆครับ แต่แค่เหมือนแบบไปถึงปุ๊บเจอกันแค่ประมาณ สิบห้า นาที คือเจอวันแรกใช่ไหมครับ แล้วดังอีกวันหนึ่งดังเขาก็ต้องทำงานตอนเช้าก็เลยแบบคุยกันว่าคุยกับพี่แบบพี่ฟอสกับพี่บุ๊กกันว่างั้นเรามาสลับห้องกันไหมพี่ฟอสอะตื่นเจ็ดโมงดังก็ตื่นเจ็ดโมงเพราะฉะนั้นอะให้ให้ดังอะไปนอนกับพี่ฟอสแล้วพี่บุ๊กก็นอนกับผมเพราะว่าจะได้แบบอีกวันหนึ่งจะได้ไปเที่ยวด้วยกันแล้วแบบพี่ฟอสพี่บุ๊กก็จะได้ไปทำงานตอนเช้า
ทริปนี้ทริปนี้เขาเป็นไงบ้างคุณดัง
ใช่ ทริปนี้เหรอครับพูดได้เลยว่าเจอกันน้อยมากเจอกันน้อยมากอยากจะเล่าอย่างหนึ่ง
เออ
ทุกคนน่าจะเคยเห็นคลิปอยู่
เออ
ที่แบบเป็นแบบคลิปแบบทำท่านี้ใน TikTok ครับเปิดเปิดตาแล้วก็แล้วก็ดึงมาอะไรอย่างเงี้ยมาหอมแก้มอะครับก็คือมีคนเรียกร้องเยอะมากให้ทำคลิปนี้อะไรอย่างเงี้ยคืออยากจะคืออยากจะขิงเลยครับคือผมไปปุ๊บใช่ไหมเขาทำงานเสร็จประมาณสี่ทุ่มครึ่งเขาบอกว่าเพื่อนมามาทำ challenge นี้กัน
เออ
คือปกติอ่ะผมไม่ได้แบบคาดหวังว่าเขาจะแบบเรียกร้องมาให้เราให้แบบให้มาทำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่วันนั้นคือแบบเขาบอกว่าเฮ้ยเพื่อนมาทำกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายกันแล้วก็ลงอย่างที่ทุกคนได้เห็นวันนี้
อ่านี่แหละนี่แหละจบ
ใช่ อ่า
ยาวมาก
ครับผม
รู้สึกครับลูก
ครับ